สวัสดีครับผมเซนเจนพัสธรนะครับ วันนี้นะครับผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดลำปางครับซึ่งถามว่าผมกลัวโควิดไหมเหรอครับก็ไม่กลัวนะครับเพราะที่นี่เนี่ยเขามีมาตรการการป้องกันโควิดเนี่ยอย่างดีมากเลยนะครับเป็นชื่อว่ามาตรการการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติวิถีใหม่หรือ New Normal นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับผมกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่อุทยานแจ้ซ้อนครับโหผมตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธรรมชาตินี่กำลังฟื้นฟูเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยู่บ้านเบื่อๆมาตอนช่วงโควิดนี่นะครับตอนนี้ผมแนะนำให้มาเที่ยวกันเยอะๆเลยเพราะว่าธรรมชาตินี่กำลังฟื้นฟูคงสวยมากๆเลยครับตอนนี้อยากให้ทุกคนมานะครับไม่ต้องกลัวโควิดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีมาตรการการป้องกันอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเว้นระยะห่างการใส่แมสนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับตอนนี้ทุกคนก็เริ่มฉีดวัคซีนกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับสบายมากครับหายห่วงนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ปัจจุบันนี้ทางจังหวัดลำปางนะครับได้มีมาตรการที่ยกเลิกนะครับ การกักตัวสำหรับนักท่องเที่ยวแต่นะครับยังคงมีมาตรการในการเฝ้าระวังและติดตามอย่างเข้มข้นนะครับ เช่นเดียวกันกับนักท่องเที่ยวจังหวัดอื่นๆแต่ถ้าหากท่านนะครับมาในจังหวัดที่เสี่ยงนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับเน้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะนะครับท่านมีผลการทดสอบนะครับในการตรวจเชื้อโควิดมาแสดงให้เราก่อนการท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้ความมั่นใจนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นที่เรามาท่องเที่ยวร่วมกันครับแต่ไม่มีการกักตัวแต่ขอให้มีผลการทดสอบและขอให้ท่าน self monitoring ตัวเองนะครับเพื่อป้องกันดูแลตัวท่านเองด้วยครับผม แหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติทุกแหล่งตอนนี้เราเปิดทุกแหล่งนะครับไม่ว่าเป็นโซนบริการเรื่องของน้ำตก น้ำพุร้อนการแช่น้ำร้อนนะครับบ้านพักลานกางเต็นท์นะครับ รวมตลอดจนถึงจุดชมวิวกิ่วฝิ่นและกิ่วหินนะครับนี้เราเปิดทุกแหล่งพร้อมกันนะครับในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับแต่สำหรับหมู่บ้านนะครับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนซึ่งประกอบด้วย 2 หมู่บ้านหลักๆนะครับได้แก่บ้านแม่แจ่มและบ้านป่าเมี่ยงในส่วนของบ้านป่าเมี่ยงนี้ได้รับทราบข้อมูลว่าเขาจะเริ่มเปิดให้พักนะครับในเรื่องของโฮมสเตย์หมู่บ้านในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังสามารถไปท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟบางร้านยังเปิดอยู่นะครับแต่เรื่องของการพักนี้ก็คงเป็นวันที่ 1 ธันวาส่วนหมู่บ้านแม่แจ่มนะครับร้านค้าส่วนใหญ่และที่พักนะครับส่วนใหญ่ได้เปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับก็สามารถขึ้นไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ไปพักได้ครับผม ครับผมอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งจังหวัดลำปางและต่างจังหวัดนะครับเข้ามาท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวนะครับปลายฝนต้นหนาวตอนนี้ อุณหภูมิและบรรยากาศ ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนี่กำลังเหมาะนะครับสำหรับการเข้ามาเที่ยวพักผ่อนด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นชมธรรมชาตินะฮะจุดชมวิวการเล่นน้ำตกนะครับการแช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพและมีกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายมากมายนะครับก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้โดยนะครับนำมาตรการต่างๆที่ทางอุทยานได้กำหนดไว้นะครับเข้ามาใช้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและเจ้าที่พร้อมกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆครับขอเชิญเข้ามาท่องเที่ยวกันได้ครับผม